สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงนะครับ ใครเนาะขับมอเตอร์ไซค์มานะครับนี่ ขับมอเตอร์ไซค์มาเสร็จปุ๊บก็ลงรถเลยนะครับ แล้วก็นู่นตั้งกล้องเลยนะ
สี่สิบสี่นาทีครับยังอยู่กับบ่าวหอมสุยัน กับ กับไลค์สองร้อยหกสิบสองไลค์ครับผมอย่าโม้ต้องการฟังมากกว่าครับ ไม่ได้โม้ผมไม่ใช่สมรัก เอามันออกมาเด้อเสียงหมาหงิงหงิงมันคางมันติดเหลืองด้วยนะ คุณสาสี อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กดให้แล้วขอบคุณครับ โอ้โห นักเดินทาง
เป็นนักเดินทาง
<laughs> นักเดินทางขาสั้น <laughs>
ไปมาดูนะ
ต้องการฟังเพลงเอ้า ตะมนไม่อยู่ก็พากันร้องไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเป็นนักร้องเสียงทอง นักร้องเสียงทองร้องเพลงท่อนเดียว ที่ยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้า มาแล้วหลายปี จดหมายพยอมไม่มีก็ไม่มีนะสมัยนี้จดหมายไม่มีแล้วนะครับผมมันจะมีแต่เมสเซจมีแต่ไลน์ ส่งให้พี่ เมื่อยังเสริมสวยเจ้าได้ว่าเพลงนี้ พญาลืมนอม
น้องใส่เสื้อลายใช้ลายจริงหนอโฉมยง
แม่นะคะคุณลูก
จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งมันดังรูปเคี้ยว
มันดูอะไรอยู่อะเพราะว่าชายใหญ่ร้องเพลงใส่แม่
<laughs>
ฟาดกระผากหัวเจ้าเด้อ
ยายจะยองยอง
แม่ แม่ด้วย
โอ้มันเสียงดัง
รีบลำฝนจะตกอีกแล้วนะคุณยาย
อยู่กับองค์ปู่ครับองค์ปู่ ตามคนสวยหมอหนุ่มครับผมคุณนัทนาครับ
โอ้โห ชุดลาย
ชุดลายครับ เป็นชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่
อาป้าจะทำมิวสิกบอก
เอ่อเพลงสาวกกอกหรือเปล่า
ทำอย่างนี้หน่อยทำอย่างนี้หน่อย
ที่จินตลาร้องนะครับ
ทำตรงไหน
สาวกกอก
เอาอีกหนึ่งสอง
ป้าจำลอง
โอเค
จะมาทำมิวสิก
ร้อยบาท
แล้วกล้อง
เมื่อวานนี่ไปใส่ น้ำหาคือบ่เห็น
เอ้ยผมเขาจะเอาเงินให้บอก
บอไปบ้านไอ้เป้วาดนี่
ตัดสิโอ้ ขอโทษขอไป
เฮ้ยคนละเรื่อง
อย่างนี้เราภาษาอังกฤษเนาะ
ฮะ
อืมคุณผมอ่านภาษาสีขึ้น
มันชิมาอยู่
ก็ผมไปเมื่อวานนี่ด้วยนะ
โทษด้วย
ไม่แย่หรอก มันยังได้ชื่อรถเก๋งไปก็ได้
จะจำไว้เลยครับผมหนมหน้าตา
เหรอ
จำ
แล้วจะลำเหรอคะ
นู่นคนนู้นลำค่อยมาถ่าย
ลูกสาวแต่แม่ไม่รอครับ
ใครลำยายหนิงเหรอ
เขาก็ให้ค่อยแต่งตัวชวบชวาบมาลำปู่ปริจิตมาน่าเกลียด
สถิตชนกิจนะครับผม ฉลองบ่ครับ
เจ้าได้สักทรัพย์แล้วชายใหญ่
สองหมื่นแล้ว
ว่าเจ้านะได้สักทรัพย์
ผมยังไม่ถึงเลยโอ้โหยายหนิง
กระจอกแท้
ยายหนิงได้เท่าไหร่แล้ว
กระจอกแท้
สองหมื่นซับ
แท้
เย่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 
จอกแท้
ผมเป็นปีแล้วยังไม่ถึงเลยอ่ะคิดดูดิ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
โอ้ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ ฉลองสองหมื่นซับนะครับลุงมนอยู่นี่มาตั้งนานแล้วครับยังไม่ถึงสองหมื่นเลยนะครับ
ค่ะ การไปออกลอตเตอรี่
โอ้ยโพดว่าเพิ่นเว้าคือ
ป้าสวยจังเลย
โอ้โห
บ่แม่นบ่ได้สี่หมื่นห้าหมื่นแล้ว
เขาจะไปอยู่กับลุงกับป้าลำอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เว้าคือแท้ๆเนาะ
เจหนิง ฝากฝาก เอฟ ซี บอกกดติดตามลุงมนหน่อยให้ลุงมนถึงสองหมื่นลุงมนก็จะจ้างลำเหมือนกัน
ลำเรื่องมีโอกาสย่าหนิงสองหมื่นซับ
โอ้
ค่อยให้ค่อยจัดเต็ม
ยลุงมนจะมาโกหกจะมาตอแหล
เอาจริงๆ
<laughs> ลุงมนจะเสยกี่หมื่น
ไปพูดจาตรงลงตอแหลอะไร
<laughs> สี่หมื่นละมั้ง
ยายแต่ค่อย
ยังไม่ถึงหมื่นแปด
ค่อยแต่งชุด
ไว้จริง
ด้านนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้
จินตลา
ย่าหนิงได้สองหมื่นซับค่ะ
อ๋อ
ย่าหนิงดีใจมากค่ะได้หนิงได้สองหมื่นซับทั้งๆที่จะท้อแล้ว มีพลังขึ้นมาอีกร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ
อืม
เนี่ยผมยังไม่ถึงสองหมื่นเชื่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
ผมถึงหมื่น
ประกาศ
อ
แปดเอง
ประกาศ
วันนี้
เอฟซีเจ้าค่ะ
พลังพลังขึ้นมาแล้วค่ะ
วันนี้จะทำอะไรบ้างครับวันนี้
เอฟ ซีเจ้าค่ะ
รำถวายปู่รำถวายสองหมื่นซับค่ะ
ลุงพลไปวังเยี่ยมใช่ไหม
แล้วก็คลิปปังนั้นก็ขึ้นมาอีกเป็นแสนสามแล้ว
แต่ยายจำลองไม่ไปยายจำลองจะอยู่เฝ้า
โอ้โ
นะคะ
บ้านลุงพล
โอ
ห
โอ้
้
คลิปปังก็ขึ้นมาอีกแสนสามแล้ว
โอ้
ค่ะ
ก็คือดำรวมยอด
อืม
ได้ได้ได้กีตาร์หรือยังครับ
ทีเดียวเลย
ค่ะ
ค่อย
เออ
อะไรนะ
เป็นไม้กันมาอยู่นี่บดีบ่คันไฟ
ได้ได้กีตาร์ได้ พิณหรือยัง
พินได้แต่นานแล้วค่ะได้สองสามเดือนก่อน
เบิดแล้วบ่มีตาเด้อ
โอ้ถ้างั้นก็งวดงวดยี่สิบสองนี่คงจะได้แล้วเนาะ
แล้ว ได้ได้แล้วได้เดือนแรกแล้วเดือนที่สองก็ได้แล้ว
เงินเดือนออกแล้วเงินเดือนออกแล้ว
แต่ว่า
อ๋อ
เนี่ยอ่าได้น้อยเนาะเพราะว่าเราเพิ่งทำเริ่มทำเนาะ
ครับ
โอ้โหเก่งกว่า
ค่ะ
วันนี้เลยมาฉลองสองหมื่น
ผมอีกนะผมยังไม่ถึงสองหมื่นเลยนะ
เอ้ย
วันนี้มาฉลองสองหมื่นเนาะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณ
เว้าจัง
ครับครับ
มากๆครับ
ใดกับบ่เชื่อ
ครับเอาเอาลำลำลำ
อ่า
คนนี้
โอ้โห
งวดนั้นถอดใจงวดนี้ไม่ถอดใจแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวนี้
สู้แล้วบ่บัน
สู้โอ้ยบาดนี้เต็มร้อยเต็มร้อย
ย่าหนิงนะครับ ย่าหนิงนะได้สองหมื่นซับนะครับฉลองสองหมื่นซับนะครับ
อ้าว ย่านี่
แต่ลุงมนยังไม่ถึงเลยนะครับโอ้โหเก่งมากเลย
แม่มาไปเอา
เก่งมากเก่งมากย่าหนิงเก่งมากเลยนะครับ
ค่อยขึ้นไล่ยังไม่ได้อยู่
สองหมื่น subscriber นะครับ
ฮะ กัปตันลุงยังไม่ถึงเลยอ่ะ
อีกคนนึงนะครับที่ยังไม่ถึงนะครับนะก็คือลุงมนสายเฮงตอนนี้เท่าไหร่นะ
ลุงมนเพิ่งได้หมื่นหมื่นแปด
หมื่นแปด
ครับ
ลุงมนเอาหมื่นห้าพอมันเกินนะหมื่นแปดเกิน
ฮะ โอ้
เอาหมื่นห้าพอ
ให้ให้ลดลงมาอีกเหรอ
ลดอีก
โอ้ยแทงเข่าดิมั้งเนี่ยแทนที่ <laughs> แทนที่จะดัน
ไม่ต้องติดตามนะครับนะ
เหรอ
อ่าไม่ต้องติดตามเพราะว่าเดี๋ยวจะเกินหมื่น
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วกันน่ะ
แจ้งลุงมนแจ้งลุงมนนะ
ยังไงนี่ลุงมน
ก็ฝากด้วยนะครับนะลุงมนสายเฮงนะครับนะก็
ทำไมลุงมนต้องดักหน้าดักหลังอย่างนี้
ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับนะที่
ครับผม
อ่า น้ำใจดีนะครับนะมีอะไรก็ให้น้องเลี้ยงตลอด
ดี โอ้โห พูดพูดเหมือนจะดีนะ
วันนี้น่าจะรำห้าคนเนาะ
ลำลำลำกี่คนครับเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะครับบรรยากาศล่าสุดก็ประมาณนี้เนาะ
นี่เราก็จะลำห้าพันซับแล้วก็ลำที่ได้กระท่อมใหม่นะคะ
โอ้โหดีใจกับย่าหนิงด้วยนะครับ สองหมื่นซับแล้วนะครับผม ก็มารอลุ้นลุงมนต่อไปนะครับ ของลุงมนยังไม่ถึงเนาะแต่ก็สู้ๆครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับก็คือบรรยากาศ รอบนอกนะครับผมก็ย่าหนิงกับลำอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งลุงมนก็จะได้ ฉลองสองหมื่นซับเหมือนกับเขานะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับเสื้อยี่สิบตัวลอตเตอรี่ยี่สิบใบนะครับถ้าถึงสองหมื่นซับเมื่อไหร่นะครับผม
เชื่อผมสิ อืมไม่ดี
พี่เสือ
งามเพียบพร้อมทุกอย่าง ตายที่คนช้ำใจไม่น้อย
โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ